ใครว่าเวลาทำร้ายเราไม่ได้ 10 ปีที่แล้วอย่างยัง ตอนนี้บอกเลย
เฮ้ย
อย่างยับ ปฏิบัติการทวงคืนผิวเด็ก วิธีที่ 1 พอกหน้าด้วยโยเกิร์ต เขาว่าโยเกิร์ตทำให้หน้าเด็ก ฮ่า ไม่น่าจะทัน วิธีที่ 2 ทาครีมครอบจักรวาล จักรวาลก็ไม่ช่วย วิธีที่ 3 ดึงหน้าตึงด้วยเทป ฮ่า เดดว่ะ
โอ้ย
ทางลอดสุดท้าย ด้วยสเต็มเซลล์จากต้นอ่อนอาร์แกน ช่วยให้ริ้วรอยที่ลึกดูตื้นขึ้น ริ้วรอยลดลง ผิวเนียน ดูกระชับใน 28 วัน
ไม่เจอกันตั้งนานหน้าเด็กเหมือนเดิมเลยนะ
EXXEPhytocell Serum คืนผิวเด็กให้ผิวคุณใน 28 วัน